ค่ะ วันนี้จะพามาดูตลาด ดูบรรยากาศ การวันวาเลนไทน์ว่าคึกคัก เดี๋ยวจะลองไปสัมภาษณ์บางร้านดูนะคะ ว่าวันนี้ขายเป็นไงบ้าง ดูบรรยากาศก่อน ดอกไม้ ร้านดอกไม้ที่ ตลาดสิริกรเชียงรายนะคะ
ไล่โน่ไล่โน่
ไปได้ห้อง ปีนี้ขายดีอ่ะ
เออ
อันนี้คนสั่งกันนี่ช่อตะไดนี่
ช่อละพันค่ะ
โอ้นี่ช่อละพันเลย อันนี้จะพามาดูเขาจัดดอกไม้นะคะ มีคนสั่งค่ะ ช่อละ 1,000 บาทค่ะ อันนี้นะคะ ช่อละ 1,000 เดี๋ยวดูเขาทำเสร็จแล้วจะสวย มากไหม สวยมากเลยค่ะ ดูนะคะ ดูนะคะ ปีนี้ไม่คึกคักเลยเหรอคะ ตลาด
ได้อยู่ค่ะไปเรื่อยๆค่ะ
ไปเรื่อยๆอยู่เนาะ เมื่อวานเป็นไงบ้าง
เมื่อวานนี้ดักแสบค่ะ
ดักแสบ <laughs> เมื่อวานนี้ดักแสบแปลว่า ไม่ค่อยคึกคักนะคะ <laughs> โอ้ฝีมือนี่ชั้นหนึ่งเลยนะคะเนี่ย ร้านจ้าโอฟลาเวอร์ อยู่เชียงรายนะคะ ตลาดสิริกรเชียงราย อันนี้ใช้เวลาอีกนานไหมคะเนี่ย
อีกนานค่ะ
โอ้นานเหรอคะช่อละพันนี่ ใช้เวลาจัดประมาณเท่าไหร่คะปกติ
ครึ่งชั่วโมงค่ะ
ครึ่งชั่วโมงตอนนี้ผ่านไปกี่นาทีแล้วคะ
โอ้นับไม่ได้
นับไม่ได้ไม่ได้จับเวลา เดี๋ยวเรามาลุ้นนะคะมาลุ้น ช่อละ 1,000 ตอนนี้ยังไม่เสร็จนะคะตอนนี้ยังไม่เสร็จตอนนี้ไม่เสร็จ ตอนนี้ไม่เสร็จตอนนี้ พ่อค้าไป ขายดอกอยู่ อันนี้ช่อละ 1,000 เหมือนกันเหรอคะ
ค่ะไม่รวมคนนะคะ
นี่นะคะเมื่อกี้ที่จัดไป เริ่มแล้วเริ่มจะสวยแล้ว ปีนี้ดอกแพงเหรอคะ ตกดอกเท่าไหร่คะดอกกุหลาบ
ดอกละ30ค่ะ
โอ้ดอกละ30ป้าดต่อ
เมื่อแต่ชั่วโมง
ชั่วโมงเลยกะเจ้าน้องนี่น้องเนี่ยชอบตะไดเจ้า
อันนี้โชว์200
200กะ
ถึงมันจะถูกแต่ใจแพง
น้องคนงาม <laughs> น้องแยกย้ำเหมือนญาจอละพันเจ้า
อ๋อ ต้องให้เจ้าของร้านเขาทำอะค่ะ
อ๋ออันนี้ผู้ช่วย
ถ้าทำเดี๋ยว
ทำไม่สวยหรือเปล่าเนี่ย
ถ้าทำแล้วเงินมันไม่ได้อะค่ะ มันจะเสียเปรียบ เขาจะได้เปรียบ ไม่ละเจ้า พม่าตอนนี้กำลังโจมตีกันอยู่เลยค่ะ
กว่าจะได้ช่อละ 1,000 วันนี้จัดไปกี่ช่อแล้วคะวันนี้
10 กว่าช่อแล้วค่ะ
10 กว่าช่อช่อละพันเหรอคะ
ช่อละ2,000ก็มีค่ะ
โอ้ เรามาไม่ทันช่อละ 2,000 ค่ะ ช่อละ 2,000 มีคนสั่งไปแล้ว วันนี้ รับจัดกี่ช่อแล้วคะ
โอ้ย10 กว่าช่อครับ
10 กว่าช่อแล้วเหรอ อันนี้ช่อละ 1,000 บาท มีลูกค้ามาสั่งทำนะคะ
ไปยะ
เดี๋ยวเขาจะมารับอันนี้ช่อละ500 บาท อันนี้ช่อละ200 200อันนี้ช่อละ300 300 300 บาท อันนี้ เขาเริ่มทำใหม่นะคะ จะทำช่อละ 1,000 อีกมีคนมาสั่งอีกแล้ว ตลาดสิบกรเชียงรายนะคะ ดู
ไหว้สามภูมิไหว้อันไหนวะ
ดอก เอามาซื้อ
ไอ
อันนี้ดอกไหว้พระ